สวัสดีค่ะกับสวัสดีท่านผู้ชมแฟนช่องทุกๆท่านที่เข้ามารับชมรับฟังค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแพร พารวย คลิปนี้ทั้งช่องเฮาจะพามาตาม แนวความฝันของแม่นาเนาะคุณผู้ชม แม่นาเป็นยายของน้องโอโซนเนาะคุณผู้ชมที่ เด็กมีเส้นนะคุณผู้ชมและแม่นาก็เป็นอีกท่านหนึ่งที่ฝันแม่นสุดๆของช่องแพร พารวยเฮาคือกันนะคะ แม่เฮาเป็นคนจิตใจดีนำนะคุณผู้ชมถ้าฝันเป็นตา เป็นแนวทางตัวเลขแม่เฮาจะบ่หวงเลยนะคะ เพิ่นเป็นคนที่จิตใจดีแล้วก็แบ่งปันตัวเลขแนวทางให้แฟนช่องเฮาได้พิจารณานะคะ งวดนี้แม่เฮาฝันดีคักหลายค่ะท่านผู้ชม เป็นแนวความฝันที่ได้ตัวเลขเลยนะคะ งวดนี้แม่เฮาบอกว่า มักชุดเดียวหางเดียวเลยนะคะ งวดนี้ฟันเลยนะคะ ถ้าผู้ใดที่ เป็นแฟนช่องเฮานะคะ มักตัวเลขกับแม่นานะคะก็พิจารณาได้เลยนะคะ งวดนี้แม่นาเฮาฝันเห็นในหลวงรัชกาลที่9นะคะคุณผู้ชม จะเป็นแนวความฝันแบบใดจังใดนะคะ FC แฟนช่องเฮา ไปติดตามรับชมรับฟังจากปากของแม่เฮาให้แม่เฮาเป็นคนเล่าให้ฟังพร้อมๆกันได้เลยค่ะ
ฮัลโหล
ฮัลโหลแม่นาแพ้เองค่ะสวัสดีค่ะ
จ้า
เป็นไดแม่กินข้าวกินน้ำไป
ฮะ
กินข้าวกินน้ำจะยัง
กินแล้ว
ค่ะหนาวบ่บ้านเฮาแม่
บ่ฮ้อนล่ะ
อ๋ออากาศอบอ้าวขึ้นเลยเนาะแม่เนาะอุ่นขึ้นเลยเนาะ
อ่ะ
แรกๆหนาวคักเนาะแม่เนาะ
เออ
โอเคแม่เป็นไดงวดของยามานบ่
บ่ได้ซื้อเลขเรื่อง
อ๋อหนูบ่ได้ตามงวดของยาวาน เป็นจั่งใดงวดนี้แม่ฝันดีบ่ออกพรรษาแม่วันลอยกระทงเฮา
หือ
ฝันดียังบอกแฟนช่องเฮาเนี่ยใกล้ปีใหม่แล้วหาได้โชคได้ชัยนำกัน
หือ มัน อันเฮือนใกล้ๆนี่นะ
ฝัน ค่ะ
อัน แม่ฝัน เห็นเฮือนอาจารย์เพิ่นเนี่ย
ค่ะ
ฝันนั่น ฝันเห็นอัน ว่าอันศพอัน ลอกเก่าออกเพิ่นน่ะ
โอ้ค่ะ
อัน คนประมาจัดงานอยู่นี่อยู่เฮือน อาจารย์เพิ่นนี่
อุ้ยหนูขนลุกไม่น่าคือฝันดีคักแท้ฮึ
ว่าคนมาจัดงานอยู่อันเฮือนอาจารย์สุศาสตร์คนนี้
โอ
จัดงาน้ ประจันมีขบวนฟ้อนรำ
ค่ะ อุ
อันนั้น้
ยบักดาวลูกยาวๆเลยบัดนี้ ฝันดีคักดีแน่เนาะแม่
ฮะ
อืม ฝันว่าอันศพ มีอันศพลอกเก่าเพิ่นเสียแล้วก็มีการมาจัดงานในเฮือนอาจารย์ติแม่
จ้า
โอ้
บ้านเลขที่เพิ่น190
บ้านเลขที่เพิ่นน่ะนะ
เออ
โอ้แม่น่าฝันมื้อใดนี่ฝันโดนยัง
ฝันได้ 3-4 มื้อ
เอ้า
คนหลายหลายว่าซั่น
ค่ะ
จัดขบวนฟ้อนรำอันศพเพิ่นน่ะงามงามว่าซั่น้
โอ ย ฝันดีคักเนาะแม่น่าเนาะแม่น่าฝันดีอีหลี และในฝันเห็นเพิ่นบ่แม่
อัน ฮะ
ในฝันเห็นเพิ่นบ่
เห็นแต่ศพเห็นแต่ศพ
โอ้เห็นเพิ่นศพเพิ่นนอน
เห็น
เลยติ
บ่เห็นอันชฎาอีหยังนั่นอัน ศพเพิ่นตั้งกันนะ
อ๋อค่ะโอ้เห็นโลงแม่นบ่แม่
เออ อ่า
อ๋อที่เป็นแบบคือของเชื่อเจ้าน่ะแม่นบ่
อ่าเออคือของเสือเจ้าน่ะ
อ๋อ ที่ตั้งเป็นสูงๆแหลมๆแม่นบ่แม่
อ่า เออเออ้
โอ ค่ะว่ามาจัดงานในบ้านเลขที่190เนาะแม่
อ่า เฮือนนั่นนะเฮือนนั่นนี่กกหมกม่วงอัน ข้างหน้าซุ้มเจ้าอันขายของนี่นะ
อ๋อ ค่ะค่ะโอ้ที่อันตรงนาเลยที่
เฮือนอาจารย์สุศาสตร์นะเออ
ค่ะที่ใกล้ๆเฮือนแม่นาเนาะแม่นาเนาะ
เออใกล้ๆกัน
ค่ะ
ข่อยตื่นขึ้นมาขนหัวข่อยลุกหยาบหยาบเลย
ป๊าดเบิ่งเนี่ยอย่าว่าแต่เจ้าแม่เบิ่งเนี่ยหนูตอนนี้มักหนาวหนูลุกยาวๆเลย
เพราะว่าอ้วอันเพิ่นคือมาจัดงานแต่พี่ว่าซั่นข่อยว่า
ค่ะ
เออพวกนางรำก็ เป็นขบวนขบวนมากับไปฟ้อนอยู่นะอัน
อา
ศพเพิ่นน่ะ
ค่ะ โอ้ยฝันดีคักดีแน่
ข้อยก็ว่าข้อยสิซื้อเด้ข้อยสิซื้อตัวนี้
ค่ะ
เออ
ถ้าแม่นาซื้อตัวใดแน่บ้านเลขที่นี่บ่แม่
19 เออบ้านเลขที่เพิ่น190
190บ่ต้องไปตัวอื่นดอกแม่นบ่แม่
เออบ่ต้องไปตัวอื่นดอก
โอ้สาธุให้ได้โชคได้ชัย
ข้อยก็ว่าข้อยฝันดีอยู่เดะ
แม่ฝันดีอีหลีแม่ อัน2-3มื้อก็บ่แม่นตรงกับอันวันอาทิตย์พอดีบ่
ฮะ
บ่แม่นตรงกับอัน
เออเออเออ
แม่นบ่แม่มื้อลอยกระทงแม่นบ่วันอาทิตย์วันจันทร์แม่นบ่
เออมื้อลอยกระทง
มื้อลอยกระทงกับวันจันทร์เนาะเพราะว่า3มื้อแม่นบ่แม่2-3มื้อเนาะ
เออเออ
โอ้ยมื้อพระใหญ่เลยโดดเนี่ยแม่ ป๊าดแม่เฮาฝันดีคักดีแน่เนาะค่ะ
เพราะว่ากู คืออันสร้างฝันแท้ข้อยว่าจั่งซี้
อืมฝันแปลกพร้อม
ฝันเป็นตุเป็นตาแท้
อืม ฝันแล้วฝันจื่อฝันจำนำเนาะแม่เนาะ
เออ
ป๊าดฝันดีคักอีหลีแม่
คนก็มาหลายหลายอันจอดรถน่ะเต็มอยู่โรงเรียนนี่ก็เต็มเอออยู่ถนนก็เต็ม
อ๋อค่ะ
คนนะ
โอ้แสดงว่าเต็มแบบเต็มถนนแถวบ้านหน้าบ้านแม่นาเลยแม่นบ่
มาแต่ไหนแต่ไหน เออ
โอ้ค่ะ โอ้หนูคือขนลุกคักแท้ฮะมื้อนี้งวดนี้สงสัยแม่สิได้โชคใหญ่แม่นาอีกอย่างแม่นาเป็นคนใจดีเนาะค่ะสาธุเป็นคนจิตใจดีเพิ่นถ้ามีแนวทางความฝันดีๆแนวเลขตัวเลขดีๆแม่นาจะบ่หวงเลยเพิ่นเป็นคนใจดีเนาะค่ะก็ให้แม่เฮาได้โชคได้ชัยงวดนี้ให้ได้โชคหมานแม่ให้ได้รางวัลใหญ่ต้อนรับปีใหม่เด้อแม่เด้อ
สาธุ อ่า สาธุเออ
สาธุแล้วก็ให้แฟนช่องเฮาได้โชคได้ชัยนำแม่แน่แม่สิได้มีเงินมีทองใช้กันทุกคนเนาะแม่อันเป็นได้แม่งวดนี้น้องโอโซนบอกบ่แม่
จ้ะ จ้ะ อ่า บ่นี่เด้นี่มันเล่นอยู่นี่
บ่ได้บอกแม่บ่
ถามมันบอก บ่ได้บอก
บ่ความฝันแม่นานี่ล่ะมาเลยแหละเนาะแม่เนาะ
เออ เอาความฝันเฮานี่ล่ะ
แม่นอันถ้าแม่นา
มันสิเข
มักนี่คือบ้านเลขที่อย่างเดียวหรือว่าอายุเพิ่นนำแม่
อะ
เจ้ามักเลขชุดเดียวนี่แม่นบ่
มักแล้วแต่อันบ้านเลขที่เพิ่นนี่แหละอายุเพิ่นเท่าใด97บ่
ค่ะ
แม่นอยู่บ่
ตอนเพิ่นเสียบ่แม่น98บ่89บ่
98บ่
98 89เนี่ยแล้วก็วันเกิดเพิ่นก็05นั่นแหละแต่ว่าที่แน่ๆคือว่าเพิ่นแห่ไปบ้านเลขที่จัดอยู่บ้านเลขที่เนาะแม่เนาะ
เออ
ฟันบ้านเลขที่ชุดเดียวแม่นบ่แม่
จ้ะ ข้อยว่าสิ ซื้อตัวเดียวเลยเด้ข้อยว่าสิซื้อแต่ตัวเดียว
แม่นๆพ่อ
ซื้อแต่บ้านเลขที่เพิ่น
แม่นาปกติเพิ่นจะมีเส้นเนาะค่ะถ้าเพิ่นมักตัวใดมาตัวนั้นเนาะค่ะฝันเห็นบ้านเลขที่เจ้าของก็มาบ้านเลขที่เจ้าของเนาะแม่อันนี้บ้านเลขที่อาจารย์เนาะค่ะคนอยู่ข้างบ้านเพิ่นเนาะค่ะฝันว่าจัดงานศพณในหลวงแล้วก็เป็นชฎาคนมาฟ้อนมาลำเต็มหน้าบ้านหน้าเฮือนเนาะแม่
<laughs> จ้ะ
แล้วเพราะว่าหน้าบ้านแม่นาเป็นโรงเรียนเนาะแม่เนาะคือว่าคนจอดรถเต็มโรงเรียนเลยแม่นบ่แม่
จ้ะ อ่า
สาธุสาธุให้แม่ได้โชคได้ชัยใหญ่เด้อค่ะแม่เด้อที่แบ่งปันแนวทางก็ได้
สาธุก็แนวว่า
ค่ะสาธุให้แฟนช่องเฮาได้โชคได้ชัยนำกันแม่งวดนี้ก็ได้ขอขอบพระคุณแม่นาหลายๆเด้อจ้าเด้อที่แบ่งปันแนวทางแม่ขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะ
จ้ะ จ้ะจ้ะ จ้ะจ้ะสวัสดี
ค่ะท่านผู้ชม ก็จะมาสรุปตัวเลขของแม่นาในงวดนี้นะคะ งวดนี้แม่นาฝันดีคักเนาะค่ะท่านผู้ชม เพิ่นฝันว่า มีจัดงานศพเนาะค่ะท่านผู้ชมของ ในหลวงรัชกาลที่9เนาะค่ะท่านผู้ชมนี่เฮากะ ขออนุญาตเว้าเป็นภาษาทางบ้านๆเฮาเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ เพิ่นจัดงานอยู่บ้านหลังข้างๆเฮือนแม่นาเลยนะคะและบ้านแม่นา หน้าบ้านเพิ่นจะเป็นถนนแล้วก็เป็นโรงเรียนใหญ่เลยค่ะท่านผู้ชม โรงเรียนในอำเภอเลยนะคะเพิ่นฝันว่าเขามาฟ้อนมาลำแล้วก็มาจัดงานจอดรถเต็มหน้าโรงเรียนหน้า บ้านหน้าเฮือนเพิ่นเลยนะคะคุณผู้ชม เฮือนบ้านเลขที่ที่จัดงานศพนะคะงานพระศพ ของในหลวงรัชกาลที่9นะคะคือบ้านเลขที่190นะคะคุณผู้ชมพิจารณาเอาเด้อค่ะเด้อ เป็นไปได้ทุกอย่างเนาะค่ะตัวเลขออกแล้วก็ออกอีกได้เนาะค่ะแม่นาว่าบ่ต้องไปจัดตัวอื่นเลยนะคะเพิ่นจัดตัวเดียวนี่นะคะแต่ถ้าผู้ใดนะคะคิดว่าอาจจะมา วันเกิดหรือว่าอายุของเพิ่นนะคะก็พิจารณาได้เลยนะคะแต่ว่าเลขที่แม่หน้าเฮามักนะคะคือ190เนาะค่ะถ้าตัดเลนก็จะได้3ชุด3หางเนาะค่ะคุณผู้ชม3ชุด3หางก็จะได้19เนาะค่ะ19แล้วก็90แล้วก็10เนาะค่ะคุณผู้ชม3ชุด3หางเน้นๆเนาะค่ะคุณผู้ชมถ้าตัดออกมาเนาะค่ะคุณผู้ชมแต่ว่าเลข3ตัวที่แม่เฮาจัดให้นะคะบ้านเลขที่ชุดเดียวหางเดียวคือ190นะคะถ้าผู้ใดมักก็กลับหัวไว้นำนะคะระวังเลข9กับ เลข6นะคะคุณผู้ชมเพื่อจะเมียนเพื่อจะมาในงวดนี้นะคะแม่นาเป็นอีกท่านหนึ่งนะคะที่มันฝันแม่นสุดๆนะคะคุณผู้ชมเพิ่นฝันเกี่ยวกับบ้านเลขที่เฮือนเพิ่นก็มาบ้านเลขที่เฮือนเพิ่นนะคะงวดนี้เพิ่นฝันเกี่ยวกับบ้านเลขที่อาจารย์ที่อยู่ข้างเฮือนเพิ่นนะคะ กะบ่แน่นะคะคุณผู้ชมตัวเลขก็เป็นไปได้เบิดนะคะแม่เฮามั่นใจคักนะคุณผู้ชมนี่คือแนวทางตัวเลขของแม่นาในงวดวันที่1ธันวาคม2566นี้นะคะ ผู้ใดมักผู้ใดชอบก็ไปจัดซื้อจัดหา เสี่ยงโชคเสี่ยงลาภไว้ได้เลยนะคะคุณผู้ชม งวดนี้ก็ขออวยพรให้แฟนช่องเฮาที่ได้เสี่ยงโชคเสี่ยงลาภก็ขอให้มีโชคมีชัย โชคโชคมันๆเฮงๆปังๆร่ำรวยร่ำรวยกันสุขุสุขคนเด้อค่ะสวัสดีค่ะ